เดี๋ยวไปหาทานข้าว ตอนนั้นเลยข้าวไม่มีข้าวที่ รีบมาด้วยนะเดี๋ยวนิดหน่อยแล้วก็รีบมา ไปนี้ก่อนเด้อทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนไปก่อนคุณต่อไปวีมาทีหลัง ขออนุญาตลงก่อนครับครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะขอบคุณนะ คุณบีจี พี เอส เอส คุณอู้หัวมัน ผมว่ากำลังจะลง
พี่ลองขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้
ลงถนนมานานนะ
ของเหลือง
ก็ไปก่อนครับผมพรุ่งนี้จะหมดด้วยนะครับครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็
เออ
ถึงหนึ่งพันไลค์แล้วครับขอบคุณครับผมไปก่อนสวัสดีครับ
เออ คนมันเริ่มหายมันเริ่มตัดลง
พรเทพสวัสดีค่ะพี่อนงพี่จันสวัสดีค่ะขอประทานอภัยเด้อนะคะเน็ตหมุนเนาะ จ้าขอบพระคุณมากๆค่ะ นะคะพอดีพ่อบ่าวหอมเพิ่งบอกเมื่อกี้นะคะก็ประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเนื่องจากเน็ตหมุนเนาะ
ไม่ได้ วันนี้ผม
นะคะ
ผมจะไปตั้งนานแล้ว
กำลังขนน้ำกันนะครับ
ไม่ไม่มีจังหวะ คือมันได้เปรียบอยู่ ใช่มันได้เปรียบอยู่แต่ว่าแค่นี้ยังทำงานทุกวันเลย น้องน้องเกดเลย แต่ว่าผมเข้าไปใน TikTok น้องเกดเขาขายเสื้อผ้า ตอนนี้เขาเริ่มดังหมดแล้วนะ
บอก
ดูว่าจะเข้าถึงมั้ย จริงปกติผมจะไปคือมันไปไม่ทันช่วงนั้น ทำห้องน้ำอยู่ ไปตรวจไม่ได้ มันดังอยู่
ฝาก ฝาก น้องเคยไข่นะให้
ได้ไหม
ไข่ไป
ไม่ได้ได้เขาอยู่บนเมืองเนี่ย อะไรเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเมื่อกี้เน็ตหมุนเนาะ ขอประทานอภัยอย่างแรงเลยนะคะ แอดแอนว่าจะโหลดคลิปก่อนนะคะเพราะว่า อยากลงคลิปแล้วนะเด้อนะคะ ดีจ้า พี่ละไมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปลงคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่า YouTube ทำเอ่อไลฟ์สดด้วยนะคะต้องลงคลิปด้วยนะ
อย่าลืมนะปลาส้มนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ กับสี่ร้อยหกสิบนะครับ ใครอยากได้นะครับรอเปิดรับออเดอร์นะครับ อันนี้ขายของ ใครอยากได้ชามาดิกีศูนย์หกสามสามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ
ถ้าอยากเห็นช็อตเด็ดของลุงนะคะ
พี อาร์ ศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์แปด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 นะครับ
นะคะมีโอ้โหแบบ
เอ๊ะ
ว้าวๆเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคน แบบแบบไม่ตัดต่อเลยนะคะ
ดูทีมแซดศูนย์เก้าแปดแปดสี่ห้าห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับกับนมัสการพระอาจารย์ครับ
เป็นไรครับ
ตรงบนอยู่นี่ครับ ทางกุฏิทางศาลาเนี่ย
กราบนมัสการพระอาจารย์พระสุจิโต โอ้ยายคือมามันคุยอยู่นี่
อาจจะมาเปลี่ยนผมเหรอ อ่า
แบบไหนแอนพี่อยากเห็นเดี๋ยวกำลังลงคลิปให้อยู่ค่ะ ตลกมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนก่อน ไม่ไม่คือพี่เปลี่ยนก่อนนะครับ ออกมาพักแป๊บหนึ่ง
ช็อตนี้ช็อตนี้มีถ่ายแค่
เออ
แอดแอนนะคะ กับลุงจิมมี่นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวอดิศรเปลี่ยนออกมาพักนิดนึงนะครับ คุณเกียรติชยานะครับ ให้หัวใจมานะครับ คุณการนิกานะครับ สู้ๆ คุณมัสซีภาพไม่ชัด เน็ตล่มครับ เอ่อแอดได้เอาซิมของทูมุกขึ้นนะครับ วันทุกคอ ดับนะครับ มาไม่ถึงนี่นะครับ คุณกนิกาไม่ชัดจ้านะครับผม เอาดาวที่เท่าที่ได้นะครับ